สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านเอกกี้ซียู นะครับ คลิปนี้ เอกกี้ซียูก็ได้ของ ที่สั่งไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ที่เอกกี้สั่งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมันคือของอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเอกกี้ซียูจะมานะครับ เปิดให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะฮะ นะว่ามันคืออะไรเนาะ ที่เอกกี้ซียูสั่งก็คือ เนื่องจาก 4-5 วันที่แล้วพี่น้อง 4-5 มื้อที่แล้วนะครับเอกกี้ซียูไปงาน นะครับ งานศพคุณย่าเนาะแล้วก็ ขับรถ ถอยตำกกไม้พี่น้อง <laughs> ถอยชนต้นไม้นะครับ ไฟท้ายรถเพิ่นหักเอ้ยรถเพิ่นแตกนะครับเอกกี้ซียูก็เลย สั่งมาชดเชย หรือว่าสั่งมาทดแทน นะครับ ที่เราทำของเพิ่นแตก เพิ่นก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ว่าเราต้องรับผิดชอบเนาะพี่น้อง FC อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ค่ะ
อะไรนะ คุณภาพของสินค้ามันสิเป็นแนวใดยังไงพี่น้อง นะครับ นี่ฮะ ของมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งขากล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้พี่น้องเบิ่งนำกัน นะครับ เป็นไฟท้าย ของรถ ลุ้นไปด้วยกันว่าจะสวยไหม นะครับ นี่ แพ็กเกจโอเคนะครับ ดวงไฟอะไหล่แทนรถยนต์ โอ้ โน่นเดี๋ยวผม คลิปโอ้ สวย แค่เห็นแพ็กเกจก็โอเคแล้วดีแล้วนะพี่น้อง ปึ๊บมา โอ้ยแตกอีกซะเนาะ นี่ครับ FC โอ้ สวย สวยเลย โอ้ เบ้า เบ้าดี เบ้าหลอดไฟดี นี่มีกัน นงกันน้ำ ขั้ว โอเค ถือว่าสวยงามครับ สำหรับอันนี้คือ หลอดไฟรถ Toyota Vigo นะครับ Hilux Vigo นะครับ เมื่อนั้นผมขับรถตำพี่น้องนะครับ ช่วงนี้จะแตกหักแตกหมดเลย นะครับ ผมก็เลยต้องซื้อ มาแทนคุณอาเนาะแล้วก็ให้คุณอาไป เคาะออกมาหน่อยหนึ่งเนาะมันบุบนะครับ มันบุบแล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่แทนพี่น้องนะครับ เดี๋ยว ใส่ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะพา FC ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้คือเบื้องต้นผมสั่งซื้อมาให้คุณอาไว้แล้วนะครับ ทดแทนไปแล้วนะ FC นะครับ <laughs> เก็บงานตัวเองหน่อย รับผิดชอบงานตัวเองหน่อยพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ราคานะครับ ไม่ถึง 500 นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ เอาสำหรับหลอดไฟ ไฟท้ายรถ Toyota Vigo พี่น้องนะครับ ยี่ห้อตราเพชรเลยนะเนี่ย นี่ไฟท้าย สีข้างขวาถูกต้องเนาะ เพราะว่านั้นผมถอยชนข้างขวานะครับ รหัสถูกต้อง ยี่ห้อเพชร อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะนะครับ เอาไปให้กับคุณอานะครับ เอาไปให้เพิ่นใส่ดูว่ามันใส่ได้ไหม แล้วก็เคาะ และส่วนค่าใช้จ่ายในการเคาะทำสีตรงนั้นอีกไม่รู้จักบาทได้พี่น้องนะครับ คือยังไม่ได้ทำเนาะ เบื้องต้นผมสั่งหลอดไฟท้ายมาให้เพิ่นก่อนนะครับ ผมเดาๆว่า <coughs> เบ็ดเสร็จน่าจะสัก 2-3 พันนี่แหละ ไม่แน่ใจ ไม่น่าเกินนั้นนะ ผมเดาไว้นะครับ FC ทุกท่าน เบื้องต้นผมสั่งหลอดไฟท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวถึงวันที่ผมเอาไปให้แกแล้วก็ซ่อมไฟท้าย เดี๋ยวจะถ่ายให้ FC ได้ดูอีกเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย